Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game ก็กลับเข้ามากันแล้วนะครับผมกับเกมการต่อสู้ไดโนเสาร์นะอ่าลีกเป็นไงบ้างครับผมตอนนี้ผมก็ไม่ได้เล่นเลยนะวันนี้นะครับอ่าแล้วก็มีปัญหานิดหน่อยนะเปิดเข้าเกมไม่ค่อยได้นะครับดีดอกดีดอกดีดอกนะก็รู้สึกอาการเริ่มจะดีขึ้นตอนเย็นนี้นะครับอ่าอาหารกูก็เต็มแล้วเต็มอีก <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอ่าก็อ่ะมีข่าวจะมาบอกนะครับตรงลูกโลกตรงนี้นะครับอย่าลืมกดเข้าไปรับไอ้นี่กันด้วยนะครับอ่าแต้มซีซั่นนะเขาก็จะแจก สองพันห้าร้อย แต้มนะผม <laughs> ซึ่งถามว่าแต้มซีซั่นก็คืออะไรนะครับนี่ไงนี่ก็คือแต้มที่เป็นรูปอ่าของรูปอะไรอะรูปตีนของไดโนเสาร์รูปขาไดโนเสาร์อ่าฝ่าตีนดีฝ่า <laughs> ชัดเจนเดี๋ยวบอกขาไม่รู้คืออะไรนะเป็นรูปตีนของไดโนเสาร์นะอ่ามันก็จะมีการสะสมกันนะครับ นี่ไงอ่าเป็นรูปอ่าตีนสีอ่าฟ้าส้มเนี่ยครับอ่าเขาจะแจก สองพันห้าร้อย แต้มนะจากการที่แบบว่าผมเนี่ยเรียกว่าความหวังลิบหลี่แล้วนะครับที่จะได้อ่าเดดโนทัสนะครับใบที่สามนะก็ความหวังก็จุดประกายขึ้นมาทันทีหลังจากได้ สองพันห้าร้อย เข้าไปนะครับโอ้โหเหลือหกวันฉันต้องทำให้ได้ <laughs> เพื่อใบที่สามนะครับอย่าลืมเข้าไปรับกันนะอ่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็เรื่องนี้นะครับ <laughs> เห็นรูป choice ใช่ไหมนั่นเราต้องเลือกกันอีกแล้วนะครับนั่นก็คือ Cat of Titan สมัยหน้านะครับ <laughs> ต้องเรียกสมัยหน้านะก็ครั้งหน้านะอ่าก็จะเป็นตัวไหนที่อยากได้กันผมรู้ทุกคนอยากได้ไททันโนโบอาอยู่แล้วแต่ผมมีแล้วไงผมจะไม่เลือกไททันโนโบอานะผมจะเลือกนกสองตัวนี้นะครับอ่าขอคอมเมนต์ด้วยว่าจะเลือกตัวกลางดีหรือจะเลือกตัวสุดท้ายดีนะครับอ่าซึ่งผมจะยังไม่เลือกนะครับในคลิปนี้นะรอไปเลือกคลิปหน้าก็แล้วกัน <laughs> ผมว่า ถ้าตัวที่อยากได้นะอืมผมไม่รู้นะว่าตัวไหนเอาไป อีโว ได้แต่ว่าอ่าเอาไปไฮบริดได้แต่ว่าผมอยากได้ตัวกลางนะครับอ่าสวยดีอ่ะ <laughs> เรื่องมีแค่นี้เลยสวยดีนะครับอ่าชื่ออะไรก็ฝากคอมเมนต์ด้วยก็แล้วกันเพราะว่าชื่ออ่านโคตรยากเลยอ่ะตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะออนิโทชีรัสนะครับอ่าตัวนี้ออนิโทชีรัสนะครับแล้วตัวนี้ก็ตูพูชิร่าเออน่าจะชื่อประมาณนี้ตูพูชิร่า <laughs> เออนั่นแหละผมอยากได้ตูพูชิร่านี่แหละอ่า ถ้าอ่านถูกผ่านผิดยังไงก็ขออภัยนะที่นี้ด้วยนะครับอย่าว่ากันก็แล้วกันผมเก่งภาษาอังกฤษสุดๆเลย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกผมเราก็จะโชว์ไงว่าคนเก่งภาษาอังกฤษอย่างเราก็สามารถเล่นเกมให้สนุกได้นะไม่จำเป็นว่าเออมึงจะแปลได้ทุกคำเก่งทุกประโยคแล้วเล่นสนุกอยู่คนเดียวคนอื่นที่เขาไม่เป็นเลยก็เล่นสนุกได้เว้ย <laughs> เออโอเค ก็เหมือนผมเนี่ยที่เล่นสายฟรีอยู่ในตอนนี้นะครับอ่าผมไม่ได้เติมสักบาทเลยนะสำหรับเกมนี้นะเราคิดว่าสายฟรีอยู่ได้ก็ผมอยู่ได้อะแปลว่าทุกคนก็ต้องอยู่ได้นะครับอ่ะไปไปดูลีกกันหน่อยนะครับ อ่าผมก็อยู่อันดับที่แปดสิบสามแรง Dominator มีแต้มอยู่เก้าร้อยยี่สิบแปดนะครับตีเมื่อคืนนะครับ <laughs> เรียกว่าวันนี้ยังไม่ได้เข้ามาเลยนะครับเพิ่งจะเข้ามานี่นะครับโอ้โหไล่จี้มาแล้วว่ามีเก้าร้อย เก้าร้อยเท่าไหร่วะเก้าร้อยยี่สิบแปดนะครับหุ้ยเขาไล่มาแล้วอ่ะเหลือไม่ถึงร้อยแล้วนะ เหลือแค่ประมาณแค่แปดสิบ แปดสิบโอเคโดยประมาณนะอันดับหนึ่งมี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่นะครับถามว่าดุเดือดแข่งไหมแข็งแต่ถามว่าดุเดือดไหมไม่ดุเดือดเท่าไหร่นะเพราะว่าที่บอกว่าไม่ดุเดือดเท่าไหร่เพราะว่ามันเคยเปิดไปแล้วนะครับอ่าเพลาโรดอน gen สองนะอืมตอนที่ผมเข้ามาตอนแรกๆก็สู้ใครเขาไม่ค่อยได้ก็อดแดกไป <laughs> ผมไม่ได้นะเพลาโรดอน gen สองยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับแต่ว่านี่มันศึกทวงแค้นอีกแล้วฉันจะต้องเอามาครอบครองให้ได้เพลาโรดอน gen สองเพื่อร่างไฮบริดที่สมบูรณ์แบบ <laughs> อ่ะมาผมไม่ตีหรอกก็พูดตรงๆเลยอันนี้ดีฝ่านะครับเออ <laughs> ก็เป็นแพ็ค Harvest Moon นะครับผมอ่ามามาลุยกันซะหน่อยดีฝ่าดูซิว่าเราจะสามารถเอาชนะได้ไหมสี่ยกนะครับกับอุ้ยให้ใช้กินพืชสองเลยเหรอ โอ้โห จัดเต็มเลยทีเดียว <laughs> ได้สิ มาเอากันหน่อยก็ได้ อ่าผมก็จะเอากินพืชสองตัวใช่ไหมเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับ คิดว่าฉันจะล้มพวกแกไม่ได้สินะ แกคิดผิดแล้วฉันมีกินพืชที่โคตรแข็งแกร่งเต็มไปหมด จะบอกให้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  <laughs> ไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่ว่ะโอเคเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะก็น่าจะล้มได้ง่ายๆแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาสักสี่ร้อยก็พอเออ พอได้อยู่พอได้อยู่ สามร้อยไม่ไหวไม่ไหวเฮ้ยเอาสี่ร้อยสี่ก็พอมั้งเฮ้ยแต่ต้องโจมตีเยอะเหมือนกันนะสี่ร้อยสี่นี่ สี่หนึ่งสี่ สี่สองแปด สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก สี่ห้ายี่สิบ บวกค่าอาจิแล้วก็สองพันห้าต้องโจมตียันห้าเลยนะฮะโอเคเอาแค่นั้นก็พอนะครับแล้วก็หานุกสักตัวที่แบบว่ามีพละกำลัง แข็งแกร่ง ดุดันไม่เกรงใจใครเอาตัวนี้ไปแล้วกันโอเคคันนี้ก็รวบได้หมดแล้วนะครับเลย โอ้โหเป็นแพ็คที่กินเงินจัดๆเลยนะสามล้านเลยนะครับ <laughs> เรียกว่าหมดตัวกันนาทีนี้แหละเอ่อป้องกันสิครับไม่ป้องกันก็ตายสิครับ <laughs> ตายแน่นอนนะครับ ลาบาเลนเลเวลห้าร้อยเก้าสิบแข็งแกร่งเกินไป ดังโอฟ ยังอยู่ได้นะครับอ่าป้องกันสองนี่ <laughs> ต้องป้องกันสองอย่างไว โอเค มาเลยลาบาเลนฉันไม่กลัวแกหรอกฉันมีโซโนล่าอยู่แล้ว โซโนล่าแข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีนี้เก็บให้ stack ให้เพื่อนนะครับ <laughs> อุ้ยป้องกันสองก็ไม่บอกโอ้โหบ้าบอจัดๆมาเลยด้วยขนาดตัวที่ใหญ่โต แกก็ล้มฉันได้ไม่ใช่ไม่ได้ <laughs> เออสี่พัน ลงไปนอนหงายเลยนะครับ มาแกก็หมด stack ไปแล้วฉันจะถีบแกให้หงายท้องเลยทีเดียว <laughs> แกบังอาจมาเลียนแบบพี่เฮสุดรักของฉันเตรียมตัวเตรียมใจตายได้เลย อย่าอยู่ อยู่แล้วมันฟังหูฟังตานี่นะเรียบร้อย ถีบเข้านี่คือดังแหนบเลยนะครับ <laughs> มา ตัวนี้วอนซะแล้วเดี๋ยวเจอ คางกระไต <laughs> ตะกี้โจมตีสี่เราได้ สองพันแปด ใช่ไหมอ่าแปลว่าถ้ามันป้องกันสี่เราโจมตีมันไม่ตายนะครับ อ่าอ่ะ ป้องกันสามไปก่อนโอเคมันมีหกว่ะอย่างนี้ก็ได้ตัวดิ เพราะผมใช้ไม่เสียดายไดโนเสาร์อยู่แล้วนะเพราะว่าเอาออกมาใช้แล้วมันก็ต้องรอรีอยู่ดี <laughs> ไม่ใช่ว่าตัวไหนรอดไปแล้วเอาไปใช้ได้อีกนะเฮ้ย เราไม่ตายว่ะมันโจมตีเราเท่าไหร่วะมันไม่โจมตีเราหกเหรอ อี เราป้องกันสามมันโจมตีโอ้ยช่างมันเท่าไหร่ก็ช่างถีบมัน อย่าไปเอามันไว้ บ้าบอที่สุดตายซะอย่าอยู่เลยไม่นะบังอาจจะมาดูถูกเผากินเนื้อเอ้ยกินพืชดิ <laughs> เผากินพืชของฉันนี่นะ ให้มันรู้จักว่าสายเขียวมันแข็งแกร่งแค่ไหน ขอสองใบ <laughs> โอเคเรียบร้อยไปแล้วนะผู้สามห้าเองไม่ให้น้อยจะจัดเลยอ่ะหู ดี เอ็น เอ สำคัญนะเนี่ยไม่เห็นความสำคัญเลยเกมก็บอกว่ากูก็แจกแต้มให้มึงไปแล้วไงเดี๋ยวมึงก็ได้ไดโนเสาร์แล้ว <laughs> มา เออซัม โคตรจะแข็งให้ ให้เราใช้กินเนื้อ แจ๋วแจ่มสุดๆ <laughs> ดีที่สุดในปัตตภีนี้ก็ต้องแพ็คนี้เท่านั้นเอ่อจึนจึนตึนตึน ห้าร้อยโอ้โห รับมือได้ง่ายอ่ะพูดเลยรับมือได้ง่ายเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็โอ้สองพันแปด สองพันหกโอ้ยง่ายง่ายจะจัด เอ่อเก้าร้อยสงสัยจะไม่ไหวว่ะเดี๋ยวเอาออกอืม เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งต้องมี damage ซะหน่อยนะอ่าแล้วก็ <laughs> คงไม่ต้องบอกนะว่าฉันจะเอาตัวไหนไป มันคงเป็นตัวเดียวเท่านั้นที่ฉันจะต้องเอาไปในตอนนี้นั่นคือโตโร่นะครับอ่าแล้วก็ พอถัดจากโตโร่แล้วก็เอาตัวนี้ก็พอแล้วมั้งสี่ร้อยสี่สิบกว่านะครับ ล้มได้หมดแหละแข่งแกร่งอย่างงี้มันอ่าถ้าเสียงแปลกๆยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมเหมือนจะไม่สบายนะครับผมแม่ ไปลุยกันดีกว่าลุย <laughs> รอเจอแกมานานแล้วเจ้าบิดแดงนี่ขนาดเลเวลแปดนะเลือด สองพันแปด อ่ะคิดดูโหดโหดขนาดไหนเอ่อไม่ป้องกันใดๆทั้งนั้นโชว์ความแข็งแกร่งไปเลย <laughs> เวโลซีแรปเตอร์ gen สองลูกพ่อ นั่นโจมตีแค่หนึ่งกลัวละสิ มกลัวโดนสวนนะ บอ อ่าป้องกันหนึ่งป้องกันสองไม่ได้เดี๋ยวตายเว้ย <laughs> เดี๋ยวตายเก็บ stack ไม่ได้อ่าป้องกันไปแล้วนะครับอ่าความได้เปรียบของมันก็หมดลงไปนะครับ <laughs> โลเกาะเยอะแยะ ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเพราะการเคลื่อนไหวของแก ฉันตามทันหมดฉันหลบหลีกได้ ความสามารถของฉันนี่ เรียกว่าไปอยู่ในในหนังเลยทีเดียว <laughs> ไปหนังอยู่ในหนังจูซิตเลยตายเลยครับอยู่ในหนังจูซิตเออเรียบร้อย เฮ้ยตะกี้มันมันเหลือมันเหลือ stack ป่ะ ชิบหายแล้วไม่ได้ดูนะมันเหลือ stack หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้อ่ะตายแล้วโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะครับโจมตี ยังไงเราก็ตายอยู่ดีวะป้องกันก็ไม่อยู่อ่ะ โจมตีสามโจมตีสี่แล้วก็เหลือไว้เพื่อนสี่มันเหลือ stack หรือเปล่าผมไม่รู้นะครับนั่นกัดมันนี่นะเรียบร้อยมันน่าจะไม่เหลือ stack นะ <laughs> เดาเอาเฉยๆ อุ้ยมันไม่เหลือ stack จริงๆด้วยตายแล้วแล้วเราก็ใช้สิ้นเปลืองแล้วกันอ่าอุ้ย โจมมันให้จะจัดเลยดีฝ่ามั้งอาการนี้ไม่ได้แล้วอ่ะมันต้องโจมตีนะโจมตีหนึ่งโจมตีสอง โจมตีสามก็พอแล้วอ่ะแล้วก็ อ่าสี่ห้ามัวมัวซัวๆไปก่อน <laughs> เอาขอโทษไม่ตั้งใจตายซะงั้นน่ะเออเรียบร้อยแค่เดาทรงๆเด่นๆนะครับ <laughs> มาเลยสเตโกเซราทอปตัวนี้เป็นหนึ่งตัวที่ผมอยากได้มากเลยนะครับเดี๋ยวจะทำขึ้นมานะครับ โอ้ยโดนโจมตีสี่จะรอดหรือโตโร่เออ เข่าสามแง่งเข้าที่คางกระไตถึงขั้นกระเด็นกระดอนตายห่าเลยทีเดียว <laughs> จัดการมันเลยเราต้องแก้แค้นในฝูงกินเนื้อของเรา จะให้ฝูงกินพืชมาดูถูกไม่ได้นี่นะเรียบร้อย โอ้โหแค่ข่วนหน้าก็ยังตายใจเสาะจริงๆ <laughs> เออมีโล่เกาะทำไมซะเยอะแยะวะเนี่ย <laughs> ข่วนหน้าหน่อยเดียวตายห่าซะงั้นแหละโอ้ย บังคับไหมเนี่ย โอ้ยให้ใช้น้ำได้ด้วยเจ้าจำสุดๆทำไมใจดีอย่างนี้เจม ให้การ์ดกูเลยดีกว่าสภาพนี้เออสองพันเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องมีน้ำที่แบบว่า มันเท่มันเทพกว่านี้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเอาพี่คาโปไปนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ไป <laughs> เลือกแบบไม่คิดเลยเนี่ยแล้วก็อ่าต้องมีต้องมี ต้องมีอะไรไหม สี่ร้อยอุ้ยป้องกันได้หลายทีเลยอ่ะเรามันโคตรโหดเลยอ่ะ เอาคาโปออกไปนะครับแล้วก็เอาเอาพี่ยบดีฟ่าพี่ยบแข็งแกร่งกว่าเยอะ นี่แค่นี้ก็พอแล้ว <laughs> สบายสบายถ้าตัวกลางเก็บไม่ได้ให้ตัวหลังเก็บให้หมดนะครับเลย โอ้โหเสียทีละสามล้านนี่ยกสามก็รอเข้าไปเก้าล้านแล้วนะครับ <laughs> เรียกว่าจนไม่มีสิทธิ์เลยชีวิตนี้ไม่ป้องกันด้วยฉันไม่กลัวกันหรอกไอ้ตัวน่ารำคาญ <laughs> ฉายามันนะครับตัวน่ารำคาญนะ ดิทัตเตอร์นะครับมา โจมตีสองอื้อหือ ไม่รู้จักพี่ยบซะแล้วสายแท้งในตำนาน มีมากกว่านี้ก็เจอมาแล้วแค่นี้เองเดี๋ยวโถเอ้ยเดี๋ยวฉันก็กลับบ้านไปนอนแล้วจะบอกให้ เอ้ยโดนไม่โดน <laughs> แค่เสียวเฉยๆมาครบแล้ว stack นะครับป้องกันหนึ่งไว้ก่อนเผื่อมันโจมตีแบบไก่กาแล้วเราไม่ตายนะแบบโจมตีสองอย่างเงี้ย <laughs> แต่มันไม่โจมตีสองแน่มันมีสี่แล้ว ไม่โจมตีเอาแล้วนาทีที่พี่ยบจะเอาคืนก็มาถึงแล้วนะครับป้องกันหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับแล้วก็เหลือไว้สาม <laughs> เนินมีหกสินะฉันรู้แกวกันหมดแหละไม่ว่าแกจะเล่นยังไงก็ตามฉันเดาทางก็ออก ไม่งั้นแกจะแพ้ธาตุน้ำได้ยังไงเล่านี่นะ เฮ้ย ยิ่งมาเปิดเกาะพัน <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ทำได้แค่นี้เองเหรอเตรียมตัวเตรียมใจ รับบทลงโทษของฉันซะเถอะอิลิทัตเตอร์ตายซะนี่นะ โอ้ยกัดด้วยฟาร์มแบบ แขนใจจะจัดอ่ะนี่มันนักมวยหมัดหนักชัดๆหมัดเดียวจอด <laughs> โอเคอ่ะผมป้องกันไม่อยู่แล้วนะผมก็เลยไม่ป้องกันนะไปแล้วพี่ยบโอ้โหเสียใจด้วย <laughs> แต่ก็ได้แบบโอ้โหสู้แบบสมศักดิ์ศรีแล้วอะสมศักดิ์ศรี นะ อ่าไดโนเสาร์น้ำนะครับอ่าโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่แล้วโอ้โหเพื่อนเลยไม่ได้ใช้ไม่ตายเลยบ้าชัดๆ <laughs> เออยังห่วงจะใช้ไม่ตายนะชนะให้ได้ก่อน มาแล้ว <laughs> เลเวลห้าร้อยสามสิบเก้าอ่ะคิดดู อยู่ท่าแรปเตอร์นะครับส่งเข้าประกวดโดยสมาคมไก่ชนแห่งประเทศไทยตบ มาน้ำผมตายไปแล้วหมาน้ำหมาน้ำไม่ใช่หมาโอเค <laughs> ตายซะเถอะ แกต้องเจอจิ้งจกน้ำของฉันลุยซะมาโตดอนซอรัสนี่นะกัดสองทีสามทีกระชากก็ให้ วิญญาณไปออกจากร่างเลยทีเดียว <laughs> อ่าสู้มาโตดอนไม่ได้หรอกแข็งแกร่งสุดๆนะครับอืมเอาไว้ปราบไดโนเสาร์ไว้นี่โดยเฉพาะเอาอีกแล้ว <laughs> ใช้ใช้อะไรอ่ะเพลซอสามตัว แต่ที่น่าตกใจที่สุดก็คือ <laughs> พี่เล็บยาวเลเวลร้อยสี่โอ้มีห้าพันหนึ่งเลยเหรอใช้เพเลซอกี่ตัววะสองตัวโอเคโอเคโอเคสองตัวไม่ยาก อ่าไอ้นั้นอยู่ไหนวะ อ่าพันห้านี่ไง <laughs> โอเคตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะโอ้ยพันห้าโอ้ยสบายสบายดีเด้อสบายดีบอมา เอ่อห้าพันใช่ไหมห้าพันนี่สงสัยต้องจัดเดือดๆแล้ววะถ้าไม่จัดเดือดๆสู้ไม่ได้นะครับ เอ่อแล้วเราต้องเหลือ stack ไว้ให้ตัวหลังด้วยนะครับ ห้าพันเหรอ ไม่อยากรังแกเลยแต่ว่ามันไม่ได้แล้วว่ะทีเล็กต้องต้องออกต้องออกโรงด้วยตัวเองแล้ววะ <laughs> อ่าเราก็จะมีเก้าร้อยใช่ไหมโอ้โหต้องโจมตีกับห้าเลยเนี่ยโจมตีสี่เลยนะ ได้ได้ได้ไหวอยู่ถ้ากำจัดพืชมันได้อะไรก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะครับอืมแล้วก็ต้องเอานกที่มันแบบ ไม่ได้วะนาทีนี้ ต้องทั้งลุกทั้งรับได้ด้วยนะครับคิดหนักจะจัดเลยนะเนี่ยอันนี้มันเพิ่มเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบผมว่ายากยากยากเอาตัวนี้เนี่ยต้องมีเลือดด้วยนะครับ <laughs> อ่ะเอาเพลาโลดอนไปตัวหนึ่งนะครับลุย สิบสองล้าน สู้เพื่ออะไรก็ยังไม่รู้ <laughs> ยังไม่ได้ดูเลยนะว่าจะได้อะไรนะเออป้องกันหนึ่งไว้ก่อนยังไงก็รอดนะครับมันเปลี่ยนตัวมาเราก็ไม่กลัวนะอุ้ยผมยังไม่ได้ดู damage อุ้ยหกร้อยเก้าสิบเองไม่เท่าไหร่ เฮ้ยมันไม่เปลี่ยนตัวว่ะ โอ พี จะจัดนะ ชิบหายแล้วเอ่อป้องกันสองไว้ก่อน นะโอเคโอ้นึกว่ามันจะเก็บไว้มีสี่ถ้ามันมีสี่นี่ผมเน่าเลย <laughs> เรียกว่าขายวิญญาณกันเลยทีเดียวมา ยังไม่กลัวแกอยู่แล้ว ความได้เปรียบแกก็ไม่มีแล้วเออ ถ้าเราป้องกัน มันมีหนึ่งใช่ไหมมันมีหนึ่งตาหน้ามันมีสี่ถ้าเราป้องกันนะป้องกันสามไว้ก่อน อันน่ <laughs> แกมีแค่สามสินะ <laughs> ทำอะไรฉันไม่ได้หรอก อันน่ไม่ทำอะไรเลยด้วยเจ้าจำสุดๆชิบหายแล้วมันมีหกเลยนะครับมันกะจะโค่นเราด้วยหกเลยนะครับมีห้าเองนึกว่ามีหกเออลืมไป ตาที่แล้วมันมีสามไง อันน่โจมตีสี่เหลือหนึ่งโอ้ย ลิตรเยอะลิตรเยอะ โอ้รู้มากจะจัดเลยบอทสมัยนี้ โอ้โหโค่นมันยากเนี่ยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่จริงๆด้วยนะครับถึงจะโค่นได้นะครับแล้วก็ห้าเผื่อ stack แล้วก็ให้นกสามอันแน่เจ้าแจมดีแล้วแหละที่มันป้องกันหนึ่งนะครับโอเค ทีนี้ก็งานง่ายของเราแล้วนะครับ <laughs> แกต้องโจมตีชั้นสี่ถึงจะล้มได้ นี่ถ้ามันเหลือ stack มาตัวหลังนี่เราเล่นยากเลยนะครับเฮ้ยเพราะเราต้องใช้ stack จัดๆเลยนะสองตัวที่สามพันฝ่าทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้โหเลเวลร้อยสามกับร้อยสิบหกนะครับ เอ่อโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามเนี่ยมันต้องประมาณนี้นะครับแล้วก็ ตัวนี้เหลือหกร้อย เจ็ดร้อยเนี่ย ไม่ถึงเจ็ดนะครับหกร้อยเกือบเจ็ดเนี่ย ผมต้องป้องกัน ป้องกันสามแล้วเหลือไว้หนึ่งนะครับ ประกันความเสี่ยง <laughs> เดี๋ยวตายไม่ได้นี่นะ มีสิทธิ์ตายสูงเลยนะครับเนี่ยมาหกร้อยหกสิบห้านะครับยังไงโจมตีต้องเกินพันห้าแน่ๆถ้าโดนส่องนะครับเพื่อล่อเข้าไปพันหกนะครับโจมตีสี่โอเค หนักใจยกสุดท้ายหน่อยแต่ก็อร่อยดีนะ <laughs> ตายซะเลยอย่าอยู่เลย เก็บกดมานานแล้วส่งการ์ดมาโอ้ยผมจำได้แล้วชิงการ์ดวิบวับกันนะครับมันมีการ์ดวิบวับอยู่ข้างในใบหนึ่งนะครับ เป็นการ์ดพืชที่เหมือนนกดำนกดำใช่นกดำมามาลุ้นกันนะว่าผมจะได้นกดำหรือไม่ใน Harvest Moon นะครับ ปัด อะไรวะเนี่ยการ์ดทองก็ยังไม่ได้อยากจะดูการ์ดเงินยิ่งไม่โอ้ ทำใจซะเถอะคนอย่างเราดวงมันดวงดวงมันก็มีส่วนมากเลยนะครับไม่ใช่ไดโนเสาร์เก่งอย่างเดียวเราจะได้ดีนะครับอ่ะ มาลุ้นกันดีฟ่าว่าข้างในคือตัวอะไรนะครับว้า ได้ตัวที่กูมี level max แล้วแถมยังไม่พอไฮบริดก็ไม่ได้ด้วยอ่า โชคร้ายสุดๆเลยเดียว เอ้ยโอเค อุ้ยเราสู้เพื่อ เจ ดับเบิลยู นี่เองเพิ่งจะรู้นะครับเนี่ยโอเค เอ้ยนี่ไงเราสู้เพื่อ Cat of Titan อีกอย่างหนึ่ง ไม่ต้องปลอบใจ <laughs> พูดเลยทุกคนไม่ต้องตอบปลอบใจผมก็ได้นะครับอ่าผมปลอบตัวเองก็ได้โอ้โถ ตายแล้ว <laughs> สู้เพื่อ เจ ดับเบิลยู เฮ้ยมีโอกาสใกล้เคียงก็มีอีก <laughs> ใกล้แล้วนะครับผมขาดอีกแค่เจ็ดร้อยสิบเท่านั้นนะครับเนิน <laughs> จะเป็นของฉันแล้วเหลืออีกหกวันนะยังมีเวลาอยู่อ่ะอย่าลืมเข้าไปรับกันนะครับอ่า สองพันห้าร้อย แต้มเลยนะตรงนี้อ่ะตรงนี้ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับอ่าจะให้ผมเลือกนกตัวไหนนะแต่ไม่เอาไททันโนโบอานะบอกไปก่อน <laughs> อ่ะ พอดีฝ่ายนะครับถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ข้างล่างด้วยครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งกันด้วยนะทุกคนนะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะพร้อมกับการ์ดที่แม่งโคตรเกลือ <laughs> ไม่เกลือแข็งแรงดี <laughs> อ่ะ see you again ทุกคนฟันดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย